สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเส็งนะครับ จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับ ประจำเดือนมกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกครับ อย่าลืมครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงท้ายคลิปนะครับ สิ่งดีๆ รอทุกคนทุกท่านอยู่แน่นอน ต้องบอกเลยนะครับว่าท่านที่เกิดปีมะเส็งนี้นะครับ ดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดือนนี้เป็นเดือนแรกของปีเนาะนะครับ ก็เต็มไปด้วยพลังและโอกาสใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงินนะครับ ความรักหรือสุขภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนทุกท่านนะครับ มาเจาะลึกถึงมุมมองของดวงชะตา พร้อมเคล็ดลับเสริมดวงเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ชีวิตเราปังขึ้นนะครับ ไม่ได้ปังที่เดือนมกราจะอาจจะปังทั้งปีก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวมาติดตามกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อทุกคนจะได้รู้ว่าดวงเดือนนี้พิเศษแค่ไหนกันเชียวนะครับ แต่สำหรับหลายท่านนะครับที่ทักมาสอบถามผมนะครับ ว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งครับของทางช่อง อยากจะช่วยสนับสนุนช่องครับ ผมง่ายนิดเดียวครับ ผมบอกเลยง่ายนิดเดียวก็คือแค่กดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วกดแชร์คลิปนะครับ กดไลค์คลิปนะครับ แค่นี้ก็เป็นการช่วยสนับสนุนทางช่องแล้วนะครับ หรือหากท่านไหนนะครับ มีการช้อปปิ้งเป็นประจำอยู่แล้ว ผมปักตะกร้าสินค้าไว้นะครับ ท่านสามารถ กดซื้อสินค้านะครับ ผ่านผ่านลิงก์วิดีโอ นี้ได้เลยนะครับ กดที่วิดีโอได้เลยนะครับ หรือจะกด Super Thanks ก็ได้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้รวย สี่สิบ ล้าน ห้าสิบ ล้าน ร้อยล้าน พันล้านไปเลยนะครับ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ดวงประจำเดือนมกราคมนะครับ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ดวงด้านการงาน ในเดือนนี้นะครับ ท่านจะมีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือได้รับโปรเจกต์สำคัญนะครับ ที่ท้าทายความสามารถมากๆเลยนะครับ การงานของคุณเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ หากคุณมีแผนจะเปลี่ยนงาน หรือเริ่มธุรกิจใหม่นะครับ ผมบอกเลยนะว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ และหัวหน้างานเนี่ยจะให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี ผมขอให้คุณนะครับใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดเท่าที่จะเป็นได้นะครับแต่จงระวังนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานไว้นะครับ คุณอาจมีปัญหากับความเขาเรียกว่าความเข้าใจนี่แหละ ความไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นคุณอย่าใช้อารมณ์นะครับ อยู่เหนือเหตุผลเป็นอันขาดเลยนะครับ ใช้ความอดทนนะครับ ใช้เหตุผลในการพูดคุย ทุกๆครั้งอันนี้ย้ำไปเลยนะครับ ทุกๆครั้งเลยนะครับ ส่วนดวงด้านการเงินนะครับ คนที่เกิดปีมะเส็งนะครับ คุณมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับ หรืออาจได้รับเงินพิเศษจากช่องทางใหม่ๆ พูดง่ายๆคือรายได้เสริมนั่นเองนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะได้รับจากการลงทุนก็มีนะครับ การลงทุนที่คุณวางแผนหรือเริ่มต้นไว้ในปีในปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ปีนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนแบบมีโอกาสผลิดอกออกผลในช่วงนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่อยากให้คุณประมาทไปนะนะครับ การใช้จ่ายเขาเรียกว่ารายจ่ายเนี่ย คุณยังต้องมีการวางแผนนะครับ ระวังรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวไว้ด้วยนะครับ หรือรายจ่ายเกี่ยวกับคนใกล้ตัวเนี่ยนะครับ มันอาจเกิดขึ้นแบบกระทันหันเนาะ แบบไม่คาดฝันอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนดวงด้านความรักครับ คนโสดนะครับ เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์เหลือเกินนะครับ โอ้โห เป็นมีเสน่ห์เป็นพิเศษเลยนะครับ คุณจะมีคนเข้ามาสนใจนะครับ และอยากทำความรู้จักมากๆเลยช่วงนี้นะครับ แต่คุณต้องใช้ช่วงเวลานี้นะครับ ในการศึกษาดูใจกันนะครับ อย่ารีบเร่งนะครับ ไม่ใช่ว่าใครเข้ามาแล้วก็รักเขาเลยนะครับ หรือว่าให้ใจเขาเต็มร้อยเลย อันเนี้ยไม่ดีเลยนะครับส่วนท่านที่มีคู่นะครับ ต้องบอกว่าความรักในเดือนนี้ราบรื่นดีมากๆนะครับ แต่ผมอยากให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะครับ การแสดงออกบางอย่างเนี่ยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องแสดงออกก็ได้นะนะครับ เราอาจจะเขาเรียกว่า บางอย่างเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าถ้าเราแสดงออกไปแล้วนะครับ คนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไรนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ใช่ว่าอะไรกับเฮ้ยฉันเป็นคนเปิดเผยอะไรก็แสดงออกมาหมดอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ อะไรก็พูดออกมาหมดอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างอันตรายกับท่านพอสมควรนะครับ อาจจะเกิดแบบเขาเรียกว่า ใช้คำง่ายๆเลยนะครับ อาจจะเกิดความเข้าใจผิด ผมเข้าใจนะครับว่าคุณอาจจะสื่ออีกอย่างนะครับ แต่คนตรงหน้าเราเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าคุณสื่ออีกอย่างนะครับ กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตทำให้ทะเลาะกันได้นะครับ แต่ถ้าหากทะเลาะกันนะครับ ก็ต้องรีบปรับความเข้าใจกันภายในวันภายในคืนนั้นๆนะครับ การพูดคุยกันนะครับ และการแสดงความห่วงใยนะครับ ต่อกันอย่างจริงใจนะครับ อย่างแบบ ก็จะทำให้คู่ของคุณเนี่ยนะครับ มีความสุขลึกซึ้งกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มีเวลาก็พากันไปเที่ยวนะครับ ไปพักผ่อนหย่อนใจกันบ้างนะครับ สุขภาพพลานามัยครับ เดือนนี้สุขภาพโดยรวมไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่หลวงนะครับ แต่ก็อยากให้ระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของความเครียดและพักผ่อน การพักผ่อนไม่เพียงพอ ผมบอกมาเสมอนะครับ ว่าการพักผ่อนเนี่ยเป็นเรื่องราวที่สำคัญนะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยว จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับดวงหรอกนะครับ การที่เราไม่พักผ่อนหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยนะครับ โรคร้ายต่างๆเนี่ยมันก็รุมเร้ามันเป็นธรรมดานะครับ มันเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับ ถ้าหากคุณพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ หรือคุณเครียดเนี่ยนะครับ ก็อาจจะส่งผลต่อเขาเรียกว่าสภาพจิตใจนะครับ และร่างกายได้นะครับ การทำสมาธินะครับ หรือฝึกสมาธิออกกำลังกายเบาๆ ผมมองว่าจะช่วยสร้างสมดุลของชีวิตเราได้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยจะช่วยลดในเรื่องของความเครียดนะครับ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยพักผ่อนแบบได้เต็มที่นะครับ จริงๆผมก็เคยมีรู้สึกเครียดหรือรู้สึกแบบพักผ่อนนอนไม่หลับนะครับ ก็จริงๆถ้าได้ในเรื่องของการฝึกสมาธิ การควบคุมจิตใจ ควบคุมการปรับความคิดตัวเองนะครับ บางทีบางทีคนที่เครียดเนี่ยจะห้ามตัวเองไม่ได้นะครับ ว่าคือไม่ไม่ได้ไม่รู้สึกอยากจะเครียดแต่มันเหมือนมันแวบเข้ามาเองนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อาจจะต้องลองฝึกสมาธินะครับ วิธีเรียนก็ไม่ยากครับ ก็อาจจะลองไปเรียนกับครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ ก็เขาก็จะบางท่านก็จะมีเทคนิควิธีการต่างๆนะครับ ให้ท่านแบบสามารถทำสำเร็จได้นะครับ สำเร็จนี่คือหมายความว่าเราสามารถควบคุมอะไรบางอย่างได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความคิดนะครับ แต่ถ้าผมให้อยากให้ผมแนะนำอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ผมแนะนำวิธีง่ายๆก็คืออาจจะลองฝึกสวดมนต์นะครับ สวดมนต์เนี่ยผมในมุมมองผมนะนะครับ ส่วนตัวผมเองเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันทำได้ง่ายนะครับ หากเราสวดมนต์เนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่าจิตใจผมจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์นะครับ พอจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์นะผมไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลยนะครับ แล้วพอสวดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันเหมือนมันทำให้ผมแยกอะไรบางอย่างได้ด้วยตัวผมเองนะครับ อันนี้ก็ต้องลองลองลองพิสูจน์ดูนะครับ ผมอธิบายอาจจะอาจจะบอกไม่ถูกอาจทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันมันยากอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ได้ใช่อย่างที่ผมพูดนะครับ ก็ต้องลองพิสูจน์ดูนะครับ ว่าเป็นจริงๆหรือเปล่านะครับ ส่วนเคล็ดลับเสริมดวงนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ถ้าอยากจะเสริมในเรื่องของความเป็นสิริมงคลนะครับ ควรไหว้ขอพรนะครับ ไหว้พระขอพรที่วัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับพญานาคนะครับ หรือเทพที่เกี่ยวข้องกับปัญญานะครับ เช่นพระพิฆเนศนะครับ รวมถึงการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับ เช่นถวายหลอดไฟเทียนนะครับ หรือน้ำมันตะเกียง จะช่วยเสริมดวงด้านปัญญานะครับ และก็โชคลาภเงินทองนะครับ แต่ได้ๆเลยนะครับ การที่เราจะไปทำบุญไปทำที่ไหนต่างๆ ไปขอพรที่ไหนต่างๆนะครับ พรที่แรกแล้วที่เราจะพลาดไม่ได้ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกก็คือพรจากคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมทำดีนะครับกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ บิดามารดา ให้ท่านมีความสุขแฮปปี้นะครับ แล้วให้ท่านอวยพรให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ท่านมีเงินเหลือกินเหลือใช้ท่านค่อยแบ่งปันมาที่อื่นตามที่ผมแนะนำนะครับ อันนี้ท่านก็จะได้พรที่เป็นประเสริฐที่เป็นแบบสำลิดผลมากๆนะครับ เป็นพระอรหันต์ในบ้านนั่นเองนะครับคำเตือนในเดือนนี้นะครับ ที่ผมอยากจะเตือนท่านที่เกิดปีมะเส็งเลยนะครับ อย่ารีบในเรื่องของการตัดสินใจอะไรจนเกินไปนะครับ ในเดือนนี้เขาเรียกว่าการที่ท่านตัดสินใจอะไรที่ปราศจากแผนนะครับ อันตรายมากๆนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านตัดสินใจลงไปเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลระยะยาว ส่งผลทั้งปีเลยนะครับ ดีไม่ดีเป็นระยะยาว ห้า ปี สิบ ปีหรือตลอดไปเลย ก็ฝากให้ตัดสินใจอะไรให้รอบคอบนะครับ อย่าตัดสินใจอะไรโดยที่ไม่มีแผนนะครับ ปีมะเส็งนะครับ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าทุกอย่างนะครับที่ผมเล่ามาเนี่ยล้วนอยู่ในกำมือของคุณนะครับ คุณต้องใช้ปัญญาและความพยายาม ความพยายาม จาก กำลังของคุณนี่แหละก่อนนะครับ อย่างเต็มที่นะครับ และความสำเร็จนะครับ จะเป็นของคุณแน่นอนนะครับ ผม ยืนยันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่ทุกคนทุกท่านเคารพนับถือครับ อำนวยอวยชัย อวยพร ให้ทุกคนทุกท่านครับ ประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน ภายใน สาม วัน เจ็ด วัน ที่สำคัญผมขอให้คุณและครอบครัวครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ อย่าเจ็บ อย่าจน ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ